เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเนี่ยวันนี้มายิง flare สามลูกนะครับ อยู่กับเพื่อนอีกลูกหนึ่งนะครับ สัตว์เพื่อนมันจะแย่งของไหมเนี่ยช่างแม่งแย่งก็แย่งไปต้องสามลูกอะ
ดีตรงไหนดิ
บนเขาเนี่ยเอาตรงนี้แหละเอาเลย เอาเลย หนึ่งสองสามเอา ยิงมาแล้วครับสองลูกไปอีกลูกหนึ่ง
เพื่อนโดนระเบิดวะ
ยิงมาแล้วครับสามลูก
เพื่อนโดนใครโดนระเบิดวะ
มันปาระเบิดฆ่ากันเอง วาดคลิปไปอยู่อะ เดี๋ยวนี้เครื่องบินมันจะส่งทีละสามลูกเลยป่ะ อย่างเยอะ airdrop อะทุกคน
ไปหาหาหินลบก่อนหาหินลบ สามลูกอะ
วันนั้นเขามัวแต่หาหินหลบเว้ยอย่าหันไปทีสัตว์เพื่อนมันโดน airdrop มาแล้ว
สามลูก
มาดูว่ามันจะล่อตีนขนาดไหนนะครับทุกคน เราต้องเคลียร์ของมาก่อนเพื่อที่เราเราต้องเก็บของ
ทิ้ง flare เลยแล้วกัน ทิ้งปืนพูไว้ตรงนี้ทิ้งปืนพูไว้แล้ว cap ไว้
เดี๋ยวดู airdrop เราดิ โอ้โหเหี้ยมันก้อนนะโต้ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นก้อนเลยสัตว์
เกินไปบางที
airdrop อะไรเหี้ยแล้วมาเป็นก้อนเลย
เพื่อนมันรอดัก
เหี้ยมา
airdrop อยู่แน่นอน เอาเอาอันไหนดีวะ
อันไหนลงก่อนก็เก็บเลย เก็บแล้วจ้าเก็บแล้วจ้า เอ ดับเบิลยู วิสัท เอ ดับเบิลยู เย็ดไม่เก็บทัน สวย
อุ้ย
อักอักกูไม่เล่นเอ้ยเอาอักมาก็ได้ โอเค
เพื่อนเก็บไปหมดเลย
ช่างแม่งกูได้ เอ ดับเบิลยู แล้วกูไม่ซีเรียสแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันเก็บหมดเลยอ่ะ airdrop กูอ่ะ
ไอ้ที่กู
ไอ้สัตว์เพื่อนมึงไงแย่ง airdrop ดิไอ้เหี้ย ยังแม่มึงไม่เจออ่ะมึงก็แบ่งให้เพื่อนบ้างดิเพื่อนกูอุตส่าห์เจอตั้งสามลูกอ่ะ คุย ยังไม่เอา ghillie suit ไปอีกโอ้ เอาของโตอ่ะ
เออ
นึกว่าเพื่อนไม่เอา ghillie suit ไป ตอนนี้โตโต้เล่นชุดใหม่ครับดู airdrop มันอย่างเยอะอะยัดเข้
ร้อยนัดอีกหือแคปไว้ดิซินแคปไว้แคปไว้
แคปไว้แล้วตรงเลยดิ เฮียว่าดู โคตรสวยอะ
เฮ้ยหนีเลยหนีเลยเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมาหนีเลยหนีเลย
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นข้างบนก่อน ไอสัตว์เพื่อนก็น่าหีเกินไอสัตว์แม่งยังมันแต่ว่าเราถือว่าแบ่งของให้เพื่อนฟูๆนะจะได้ช่วยอะไรยิง กูได้ เอ ดับเบิลยู มันกูดีแล้วอะ
เฮ้ยนี่ซีมีสไนใช่ไหม
airdrop กูมี เอ ดับเบิลยู อะแต่ไม่มีไม่มีขบสี่อะ
ไม่ทิ้งแม็กอะ แม็กเต็มเลย
โต โต มี เอ ดับเบิลยู แล้วอะ
ก็สบายแล้วอะ
อืม
ตอนนี้ขอ
airdrop มี airdrop ลูกเดียวที่มี เอ ดับเบิลยู ลูกที่กูยิงอะโตไอ้เหี้ย เอ ดับเบิลยู ลูกแรกที่กูตกมาก็ดีนะกูเก็บลูกนั้นไอ้เหี้ยมี เอ ดับเบิลยู ให้ เอ ดับเบิลยู กับอาร์คอะ
ที่เขาเก็บมีแค่อันเดียวแล้วก็กินลุยสุด
นี่อาร์คกับ เอ ดับเบิลยู
เอาชุดหมอยไหม
เอามาก็ได้นะ หรือโต้จะใส่
ใส่ดีกว่า ไม่มีเก็บเสียงเลยนี่ ก็นี่
ฟูอ่ะไอ้เหี้ยรอบเนี้ย
ฟูฟู เขานี่ขึ้นตรงนี้
ไอสัตว์ดีได้ เอ ดับเบิลยู มาเหี้ยดีกูเก็บลูกนี้ไอสัตว์ ได้ เอ ดับเบิลยู ยันแม่แฟร์อย่างเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยิงทีละสามลูกโคตรสุดอะ
มาอยู่ตรงนี้ไหมมาแคมป์ตรงนี้ไหม
เอาดิกูไม่เคยมาเลยตรงนี้
ตรงนี้มันบางทีมันของมันก็ดีอะ
หมวกสามบอกเลยได้กันทุกคนนะไอ้เหี้ย
แต่กระเป๋าสามไม่ได้
หมวกสามกูมีแล้ว ยังดี หมวกสามเกาะสามบอกเลยทุกคนอะตีกูเกาะสามหมวกสามหมดอะปืนแนร์ดรอปทุกคนอะ
ได้ airdrop กันทุกคน
เราไม่ต้องแย่งกัน
ถ้ามีแบบครบตี้อ่ะแบบมีสี่อันอ่ะคนละอันเลยอ่ะ
เออคนละอันอะสบายตัวมาตรงนี้มา วงมันจะมาจบไปแถวเนี้ยจริงด้วยเออ ว่าแล้วนี่มานอนตรงนี้ได้เราเล่นตรงนี้ได้ถ้าวงมาแล้ว
มีเขามีชุดหมอยอยู่
ถ้าวงมาอันนี้มาเล่นบนหินนี่ ถ้าวงมาเดี๋ยวเราก็ลงทางนี้ได้เลย รอดูวงก่อน
กลัวโดนหลังว่ะ
อย่าไปกลัวดิกลัวไหม
เออให้เพื่อนดักหลังไว้
เออเพื่อนมันดักหลังมาแล้ว สารหมอกเลยนะเหี้ยมันนั้นกูแคมป์ได้เลยอะ เอ ดับเบิลยู อะ
อืมเนี่ย
มีขบแล้ว
มีครบสี่กับครบหก
อ้าวทำไมของโต้ไม่มีหมอกอะ
หมดเลย
หมอก ดู
ไม่รู้
เอ้า
มองเห็นได้ง่ายเลย ดูดิมาดูของเขาก็ได้
ไอ้ยี่นี่อยู่ดีวิ่งวิ่งอยู่เฉยเลยสัตว์มันนอนอยู่ข้างหลังคิดว่ามึงเนียนไหนสัตว์ โดนอักสเปรย์แตกไปดี
กับตัวโอ้ยมีมี
ไหน
เจอเป็นการยิง
กระสุน ยี่หลังมีสัตว์หลังมี ข้างหลังไอ้สัตว์ข้างหลัง สวย ชุบตัวชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็วของไม่ต้องเก็บหรอกของเราฟูอยู่แล้ว ระเบิดควัน เพื่อนควันหน่อยเพื่อนควันหน่อย
ไม่ทันแล้ว ค่อยชุบ
มีตัวไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยร้อยนัดร้อยนัด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนาะ
อุ้ยไปเก็บจาก airdrop เรามาแน่เลย มึงว่าปะโตะ มันไปเก็บจาก airdrop เรามาแน่เลย
top สิบแล้ว ขึ้นแน่นอน
ควันหน่อยควันไว้ก่อนคว้าควันเลย smoke เร็ว smoke เร็ว พันพันผ้า smoke ก่อน ปะ smoke ก่อน มีคูณแปดปะ smoke กูก็ไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่ได้เก็บนะแม่งไม่มี
ขอเก็บเสียงหน่อย
มีเหรอเก็บเสียงอันนี้เก็บเสียง เอ อาร์
เก็บเสียงเลยวะ เอาเก็บเสียงศูนย์
เอา ไอ้รอยนั้นมันเก็บจากศพเรามาเนี่ยเลย ให้จ่ายตรงของเราอ่ะ โอเคได้ระเบิดควันละสองลูก ไอ้เหี้ยนั้นแตกเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยนั้นโดนเป็นพายุอ่ะโต
แตกแล้ว
ไม่รู้กระสุนหรือพายุอ่ะไอ้เหี้ยมาเป็นฝนเลยอ่ะ แล้วของโต้ก็เสือกไม่มีหมอกอ่ะ โคตรเกรียนอ่ะ อยากให้มันถ่ายหน้าจอได้ได้เลยถ้าหน้าจอโต้อัดอ่ะเอามาเอามาตัดให้ดูโต้ข้างล่างข้างล่างมีตัวนึง
มาเลย
กิริสูตรด้วย นิ่งๆไอ้สัตว์นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ เอาแม่งเลยละกันหนึ่งเมตร นิ่งๆนิ่งๆไอ้สัตว์นิ่งๆนิ่งๆเอาโผล่มา สัตว์เอ้ยมันเจ็บอ่ะเมื่อกี้มันโดนยิงโดน เอ ดับเบิลยู ไปดอกนึงอ่ะ เอาอาร์คสเปรย์ก็ไม่โดนหรอกระยะนี้
อยู่หลังเนินไม่ดีกว่า
อุ้ยหลังมีไอ้สัตว์ บนเขา
หลังคาหลังคา
สวยหมดแล้วหลังไม่มีแล้วหลังหมดแล้วเอ้ยเราดักได้เลย ต้องชนะแล้วอีกสามตัวต้องชนะแล้ว ข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยนั่นตัวหนึ่ง ข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนข้างล่างตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวเหลืออีกสองตัว เจอแล้วตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
นี่ลงมาตรงนี้แม่ง
ลงไปเลยลงไปเลย
อุ้ยเจ็บ
แต่ว่าเล่นเล่นข้างบนก็ดีนะ
เดี๋ยวเขาดูข้างล่างให้
ลงมาดีว่ะ เหลือตัวเดียวแล้วไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไอ้เหี้ยนั่นหลังหินอ่ะ โอเคกูรู้แล้วมันอยู่ตรงไหน เหลือไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวกิริสูตรอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นตัวเดียวแล้ว เอ้
เอ้ยสวยขึ้นแล้ว
ย
เอ้ย
เอ็ม วี พี ด้วย โอ้ยที่หนึ่งเฉยอะไอ้ดอกสามลูกที่หนึ่งแล้วอะ ไอ้ที่นี่ก็มี flare ว่ะกูยิง flare ลูกได้ไหมเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยรีบยิง
โอ้ไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยมันยิงมาแล้ว
สวยกับพี่สวย
ว้าควันแม่งเยอะเลย ไอ้โต้โต้โต้อย่าลืมเต้นโต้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 
จัดจาดีดัด
จัดจัดชาดีดัดเออเออ
จาดา ฮู้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ
เอ้ย ว้าว
เพื่อความหล่อเท่
แคปแคปไว้
แคปมาแล้ว